สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากร้านพิทิพย์พัทยานะคะ พี่ทิพย์เป็นคนพัทยานะคะก็คือก็เคยว่าเราก็มาคุยกันอยู่แล้วเนาะวันนี้ก็ แดดร้อนมากนะคะ แดดร้อนมากแล้วเป็นเช้าวันอังคารเนาะปกติที่ร้านพี่ทิพย์อะตอนเนี้ย พี่ทิพย์มาเปิดร้านขายของชำนะคะ ขายของชำอยู่ที่สวีเดนนะคะพี่ทิพย์มาขายของชำอยู่ที่สวีเดน แล้วก็ทุกๆวันอังคารนะคะ ทุกๆวันอังคารผักไทยเราก็จะเข้านะคะ ผักไทยก็จะเป็นพวก พริกหอมกระเทียมพวกนี้แหละค่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นผักสดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน บ้านเราก็เรียกร้านโชห่วยเนาะจะเป็นร้านโชห่วยอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าคนไทยต่างแดนเนาะก็มาเปิดร้านขายสินค้าถามว่าเงินได้เยอะไหมนะคะ เงินก็ได้ มันก็ค่าใช้จ่ายมันก็สูงอะไรเนาะแต่ถามว่ามันก็พอขายได้เลี้ยงตัวไปนะคะพอขายได้เลี้ยงตัวไป ก็ไม่ได้ว่า ได้เหมือนที่เมืองไทยเนาะเมืองไทยเราก็จะได้ <coughs> ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยถึงจะเสียภาษีเราก็จะเสียได้ เสียเล็กน้อยนะคะ ไม่เหมือนที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะเสียเยอะ ที่นี่ก็จะเสียเยอะเลยแหละ เพราะว่ามันก็จะมีค่าสวัสดิการอย่างอื่นด้วย เพราะว่าเขาก็บอกอยู่แล้วเนาะว่า ต่างประเทศเนี่ยเราก็จะมีสวัสดิการแล้วก็จะไม่มีคนรวยคนจนจะประมาณนี้นะคะ เราก็จะแบ่งๆไปเสมอภาคกันนะ ถามว่าเหนื่อยมากไหมถามว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนี่200%เลยนะคะ เพราะว่าพี่ทิพย์น่ะไม่ได้จ้างใคร เยอะมากค่ะ เพราะว่าหนึ่งในการจ้างงานที่นี่เนาะอะไรที่จะต้องแพงแพงมากนะคะ แพงมากมันไม่ได้เหมือนค่าแรงที่ไทยเนาะ ก็เลยบอกโอ้โหพี่ทิพย์ก็เลยทำงานเยอะทำงานเยอะค่ารายได้ก็คือ ถ้าเปรียบเทียบนะ ถ้าเปรียบเทียบเพราะพี่ทิพย์ก็จะมียังมีร้าน ที่ไทยด้วยนะคะ ต้องบอกว่าทำงานที่นี่เท่าเม็ดถั่ว <laughs> เงินนะคะ เงินค่าได้นะแต่ยอดเงินราคาขายต่อวันก็ได้เยอะนะคะ ได้เยอะ แต่พอหักโน้นหักนี้แล้วนะทางเงินเดือนตัวเองนู่นนี่นี่นั่นแล้วกำไรนี่ได้นิดหน่อยมากมายเลยนะคะ เราก็ต้อง เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ต้องศึกษาดีๆเนาะเวลาเราจะเปิดร้านหรือทำกิจการอะไรอย่างเงี้ยพี่ทิพย์อ่ะ ใจใหญ่เกินไปไม่ได้กลัวอะไรเลยรู้ว่าฉันทำได้ มานี่ก็คือมาเที่ยวก่อนนะคะมาเที่ยวก่อนก็ตามแฟนมาเลยค่ะ ก็คือมาเที่ยวก่อนมาดูก่อนฉันจะทำตรงนี้ตรงนี้นี่นะอะไรอย่างเงี้ย แฟนเขาก็ดู search local ให้แล้วก็ search ให้อะไรอย่างเงี้ย search ให้นะคะ แต่เราก็บอกเราทำได้ว่างั้นเถอะคิดแค่นี้เอง คิดแค่ว่าเราทำได้ ไม่ได้คิดเลยว่าอุปสรรคอะไรจะมีนี่คือพกความเป็นไทยมาเต็มร้อยเลยนะคะพกความเป็นไทยมาเต็มร้อยเลยฉันทำได้ว่างั้น ยิ่ง เขาพูดอยู่คำหนึ่งไม่มีใครมา service เธอหรอกนะ ว่างี้เธอต้อง คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องขับรถอะไรอย่างเงี้ยจากก็4 เดือนพี่ทิพย์ก็ได้ใบขับขี่เนาะ4 เดือนก็ได้ใบขับขี่ที่สวีเดนนะคะแล้วก็6 เดือนก็เปิดร้านค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะจะต้องบอกว่า น่ารักจริงๆค่ะก็คือแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเพราะว่า ไม่ว่าจะเจอโควิดหรือว่าจะเจอช่วงสงครามกันตอนนี้กำลังเป็นสงครามเนาะข้าวยากหมากแพงเนาะแต่ร้านก็ไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ร้านก็ไปได้เรื่อยๆแล้วก็ไปได้ดีเนาะแต่ก็ไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านมันไปให้ได้เนาะจะต้องผ่านไปให้ได้ก็แค่ว่ามาเล่าประสบการณ์ที่แต่ยังไม่ได้ลงลึกมากมายนะแค่ว่าเผินๆให้ดูจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรที่เยอะแยะมากมายแต่ก็คือว่าแค่พูดว่าแค่ว่าเราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เราทำได้นะคะอันนี้จริงๆเลยแหละเพราะพี่ทิพย์ไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวที่รวยหรือว่าอะไรตั้งแต่พื้นฐานเลยนะต้องบอกว่า พ่อตายตั้งแต่7 ขวบเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าชีวิตนี่ต้องสู้เป็นคนที่ไร้บ้านแต่ตอนนี้ มีบ้านหลายหลัง หมาหลายลางเขาเรียกแบบนั้น <laughs> จ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเล่าสู่กันฟังใหม่เนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ